พูดถึงชีวิตรักแล้วเนี่ยมันก็ต้องพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งคู่กันสมมติอยู่เป็นคู่แล้วมีชีวิตรักแล้วนะคะปรุงแต่งบรรยากาศจะผูกโบจะปรุงอาหารอะไรทุกอย่างมันก็มีประเด็นเรื่องของเซ็กส์กับชีวิตรักหลายคนก็บอกว่า อดข้าวดอกพระเจ้าชีวาวายไม่ตายดอกเพราะอดเสน่หานี่ผู้หญิงมักท่องประโยคนี้ให้ผู้ชายฟังนะคะประมาณว่าเอาเถอะฉันดูแลเธอเรื่องอาหารการกินดีแล้วเนี่ยจะได้ไม่ตายอย่างที่อาจารย์พันศักดิ์ว่านะเพราะฉะนั้นอดเสน่หามันไม่ถึงตายหรอกอดข้าวจะตายก่อนนะคะแต่ว่าบางคนก็คิดกลับกันเหมือนกันมีคนบอกว่าชีวิตยืนยาวจะมีประโยชน์อันใดหากปราศจากเสน่หา
อืม โอ้
อาจารย์คิดว่ายังไงคะ
เอาละครับ ผมตอบก่อนไงๆผมก็ต้องตอบเขาหาผมเป็นเจ้าพ่อเซ็กเนี่ยใช่ไหมครับผมก็ตอบก่อน
<laughs> เจ้าพ่อเซ็ก
จริงครับการมีเซ็กที่สุขสมทำให้อายุยืนยาวแต่ถ้าเกิดมีเซ็กอย่างไม่สุขสมแล้วสู้ไปกินข้าวของอาจารย์ยิ่งศักดิ์อร่อยๆซะอายุยืนยาวกว่าเยอะเพราะว่าคนไม่เข้าใจว่าอีตอนการมีเรื่องนั้นที่สุขสมเนี่ยมันจะหลั่งสารแห่งความสุขที่เขาเรียกว่าเอนโดรฟินออกมา
เออ
พอหลั่งเอนโดรฟินออกมาแล้วก็ผ่อนคลายหายเครียดคืนนั้นก็นอนหลับฝันดีพอตอนนอนหลับฝันดีเนี่ยระบบฮอร์โมนต่างๆมันจะทำงานดี
อืม
ร่างกายมันก็สดชื่นแข็งแรงแต่ถ้าเกิดแต่งงานกันไปแล้วมีเซ็กแบบสังกตายแบบทำการบ้านแบบไม่มีความสุขแบบอีกคนบังคับอีกคนน่ะไอ้แบบนั้นน่ะนอกจากอายุไม่ยืนอายุมันจะสั้นด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เวลาเขาบอกเรื่องพวกนี้ก็คือต้องเป็นที่สุขสม
อืมครับ
ทีนี้ไอ้เรื่องนี้มันปัญหาที่คุณฮาร์ทนึกออกไหมฮะเราทำรายการมาทั้งปีเนี่ยปัญหาก็คือผู้หญิงไร้อารมณ์ผู้ชายบุกบุ่มบามอะไรทั้งหลายแล้วก็ไม่เข้าใจกันเพราะผู้หญิงว่าเนี่ยเอะอะไรก็มาอะไรอยู่เรื่อยๆเลยผู้ชายก็บอกว่าฉันจะแสดงความรักทำไมไม่ยอมเพราะฉะนั้นวันนี้นี่ปีใหม่แล้วผมขออนุญาตอธิบายแบบเป็นวิทยาศาสตร์และเป็นศิลปะให้ฟังสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมทางบ้านจะได้เข้าใจเพราะว่าถามมาในรายการอยู่เป็นประจำเนี่ยว่าแท้ที่จริงนั้นเนี่ยผู้ชายเกิดมาภายใต้ฮอร์โมนเพศชาย
อืม อืม อืม
ฮอร์โมนเพศชายเราเรียกว่าเทสโทสเตอโรน
ครับ
ฮอร์โมนตัวนี้คือฮอร์โมนแห่งการเจริญพันธุ์ฮอร์โมนแห่งพลังฮอร์โมนแห่งอะไรทั้งหลาย
อืม
ขณะเดียวกันเราต้องรู้ว่าในชายต้องมีหญิงในหญิงต้องมีชายแน่นอนนะครับมันมีหยินหยางถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตัวนี้เนี่ยบางส่วนมันจะแตกตัวได้ฮอร์โมนเพศหญิงที่เรียกว่าเอสโตรเจน
อ๋อ
เอสโตรเจนนี่คือฮอร์โมนแห่งความรัก
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาผู้ชายเขาเข้ามาตอนนั้นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเต็มที่เขาอยากจะ ปล่อยเทสโทสเตอโรนออกด้วยการแสดงบทพิศวาสกับภรรยาพอเขามีบทนั้นเรียบร้อยแล้วเทสโทสเตอโรนเป็นไงคุณฮาร์ท
ลดพิว
ลดลงไปพอลดปุ๊บเนี่ยสัดส่วนของ เอสโตรเจนซึ่งฮอร์โมนรักสูงขึ้นไหมครับสังเกตไหมครับผู้ชายเวลามีความสุขแล้วน่ารักพูดอะไรก็รู้เรื่องขออะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้นั่นเป็น art
อ๋อ
เป็นศิลปะ แต่ว่าถ้าผู้ชายก็ต้องเข้าใจผู้หญิงเหมือนกัน ว่าทำไมผู้หญิงเขาไม่มีอารมณ์ผู้หญิงเนี่ยเกิดภายใต้ฮอร์โมนความรักเอสโตรเจนสูงๆแต่ในเอสโตรเจนที่สูงๆฮอร์โมนความรักผู้หญิงนั่นบางส่วนมันแตกตัวด้วยเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชายซึ่งคือฮอร์โมนของพิศวาส
เอสโตรเจน อืม
เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายเนี่ยให้ความรักผู้หญิงเป็นประจำสม่ำเสมอดูแลอย่างดีอะไรต่างอย่างดีเนี่ยนะครับเธอก็จะใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนไป ในที่สุดระดับฮอร์โมนความรักเธอก็จะลดลงฮอร์โมนแห่งความปรารถนาเธอก็จะขึ้น
อืม
ผู้ชายหลายคนถามผมว่าเนี่ยคุณดูแลภรรยาให้ดีๆสิตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทำให้เธอมีความสุขสบายพอคืนวันศุกร์เธอก็ปล้ำคุณ นี่เคล็ดลับปีใหม่เลยพรุ่งนี้วันศุกร์แล้ว
เมื่อกี้ครับที่ถามเรื่องอดข้าวกับผมในความเห็นผมนะระหว่างอดข้าวกับ เรื่องของอดเสน่หาผมมองว่าไม่อดสองอย่างอะดีเพราะคิดดูถ้ามีอะไรแล้วอดข้าวท้องร้องอาจารย์ก็มีอะไรแล้วอารมณ์มันจะเป็นยังไงนะ มีอะไรกันแล้วท้องก็ร้องคอกอยู่ในท้องผมว่าไม่ไหวแล้วมันไม่มีแรงด้วย แต่ว่าถ้าองค์ประกอบทานข้าวก่อนแล้วพักหน่อยเพราะถ้ามีเลยเนี่ยท้องอืดนะครับก็จะช่วยให้การมีบรรยากาศของเสน่หาแล้วก็เรื่องของอาหารเนี่ยที่ดีผมว่ามันสัมพันธ์กัน